เรียกได้ว่าเป็นอีกปมร้อนและก็ประเด็นฮอตในวงการบันเทิงนะคะเมื่อเพจดังอย่างเพจเจ๊มอยร้อยแปดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละค่ะได้โพสต์เรื่องราวของอดีตนักร้องเวทีดังยืมเงินคนอื่นแล้วยังไม่คืนอ้างเอาเงินไปทำหนังสุดท้ายเชิดไปดื้อๆค่ะโดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะได้โพสต์ข้อความหนึ่งที่โพสต์พร้อมเช็คเงินสดหกแสนบาทซึ่งระบุข้อความที่ว่าติดเงินคนที่ใจดีช่วยเหลือคุณแม้ยามลำบากโดยที่ไม่เคยหวังอะไรกับไร้ความรับผิดชอบไม่มีสัจจะปากหวานเอาตัวรอดไปวันๆไม่อ่านไลน์ไม่ทักไม่ตอบไม่ติดต่อติดเงินมาจะสิบปีเช็คที่จ่ายก็เด้งดอกก็ไม่เคยคิดแถมช่วยมาตลอดสิบปีที่ไม่คืนเงินตอนนี้กำลังจัดการลูกหนี้รายตัวจะไม่ยกหนี้ให้ด้วยแถมจะเอาเรื่องทางกฎหมายต่ออีกแฮชแท็กช่วยคนแล้วไม่ได้ดีเหยียบแม่งเลยละกันแฮชแท็กอดีตนักร้องจากเวทีล่าฝันแฮชแท็กเตรียมตัวเป็นข่าวนะจ๊ะฝังให้มิดไปเลยยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วโดยเพจเจ๊มอร้อยแปดนะคะยังโพสต์แคปชั่นด้วยว่าแฮชแท็กปีนี้นักร้อง top form มากอดีตนักร้องเวทีนักล่าฝันยืมเงินแล้วป่านนี้ไม่คืนอ้างเอาเงินไปทำหนังค่ากล้องบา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 สุดท้ายเชิดใบให้นิดนึงเป็นผู้ชายแค่นี้นะบายแฮชแท็กอีพิมเมียทนายแก้วคนดีคนเดิมนอกจากนี้นะคะเพจดังค่ะยังใบ้ด้วยว่าใบ้ให้เคยเล่นหนังเป็นพระเอกสักเรื่องหนึ่งนี่ละค่ะ และพอเจ๊มอร้อยแปดนะคะออกมาแชร์ยับค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาคาดเดากันไปต่างๆนานาล่าสุดอีกี้ขยี้ข่าวนะคะก็เปิดเองซะเลยนะคะเฉลยเจ๊มอร้อยแปดอ่านกันเอาเองบอย เอ เอฟ สาม แล้วก็เป็นรูปอีโมจิอุนจิค่ะแถมมีรูปแชทนะคะที่แนบมาด้วยที่ว่าพี่ตั้มครับสวัสดีครับผมขอภายในเดือนมกราคมนี้เคลียร์ยอดพี่ตั้มหนึ่งแสนก่อนได้ไหมครับผมไม่มีเจตนาจะไม่คืนพี่ตั้มนะครับผมพอหาทางออกได้แล้วครับที่เงียบไปต้องขออภัยมากๆครับเพราะผมเนี่ยวิ่งหลายทางทำหลายอย่างเพื่อให้อยู่ได้ในช่วงนี้ขอความเมตตาจากพี่ตั้มได้ไหมครับซึ่งทางด้านเจ้าหนี้พี่ตั้มนะคะก็ได้เผยว่ามันผัดซะจนไม่เชื่ออะไรแล้วก่อนที่บอย เอ เอฟ นะคะจะตอบกลับทันทีว่าชีวิตผมเนี่ยพังเพราะข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งขอร้องพี่ตั้มอีกครั้งได้ไหมครับพี่ตั้มสะดวกคุยสักครู่ไหมครับแล้วก็มีการโทรหาพี่ตั้มนะคะยังไม่หมดนะคะยังมีอีกแชทค่ะที่ว่าพี่ตั้มครับยอดวันนี้ยังไม่เข้าครับเขาเลื่อนผมคอมมิชชั่นจากงานที่ทำอยู่ครับแต่พรุ่งนี้เช้าผมจะเดินทางไปเอารถของแม่ที่ปักธงชัยมาจอดกับรุ่นพี่แล้วโอนยอดให้พี่ตั้มครับเพราะครั้งนี้เจตนาอยากทำให้ได้สักครั้งจริงๆตามที่รับปากกับพี่ตั้มไว้ผมเองก็อยากปลดล็อกตรงนี้เช่นกันครับยังไงพรุ่งนี้ก่อนโอนยอดเนี่ยผมแจ้งพี่ตั้มอีกทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อช่วงปี หกสอง ค่ะบอย เอ เอฟ สาม นะคะเคยโดนจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงร่วมกันทำบัตรเครดิตปลอมนะคะให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือว่าประชาชน ซึ่งในตอนนั้นนะคะชุดสืบสวนได้สืบทราบว่าหลังเกิดเหตุบอย เอ เอฟ สาม ค่ะได้หลบหนีไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งนะคะจึงนำกำลังจับกุมนะคะเอาไว้ได้ ทั้งนี้นะคะสำหรับบอย เอ เอฟ สาม ค่ะมีผลงานด้านการแสดงที่สร้างชื่อเสียงนะคะอย่างมากจากผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตตัดสู้ฟุตซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุ ห้าสิบ ล้านบาทนะคะภายใน เจ็ด วัน และทำรายได้รวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท นอกจากภาพยนตร์แล้วนะคะบอย เอ เอฟ สาม ค่ะยังมีผลงานละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่องนะคะโดยเรื่องผาโลกบันเทิงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นละครเย็นที่ครองแชมป์เรตติ้งสูงสุดนานกว่า สี่ สัปดาห์ติดต่อกันค่ะนอกจากนี้นะคะบอย เอ เอฟ สาม ค่ะยังมีผลงานด้านอื่นๆทั้งด้านงานโฆษณาถ่ายแบบเดินแบบเป็นต้นค่ะ ยังไงเรื่องนี้นะคะเราต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเคลียร์กันได้ไหมนะคะจะออกมาแถลงข่าวกันหรือเปล่าก็ต้องรอหนุ่มบอย เอ เอฟ สาม เนี่ยออกมาชี้แจงด้วยเพื่อให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะบอกเลยว่างานนี้นะคะต้องติดตามกันต่อไปแบบยาวๆเลยละค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ